นี้ มันจึงมีสองคำ กุศลคือทำไปให้มีความฉลาดขึ้น มีความฉลาดขึ้น ให้มีความรู้รอบคอบในสิ่งที่เราได้มานั้น ให้รู้จักขึ้นมาครอบครัวของเราเนี่ยเราได้กันมาครอบครัวนี่ จะต้องมีปัญญาสามารถที่รักษาครอบครัวของเรานี้ให้มันคุ้ม กลับไปบ้านเนี่ย ก็ถามมาบุญอยู่ที่ไหนไม่รู้เรื่องกันนะไม่รู้บุญ ถึงไปกราบพระยายไปกราบพระหลานแม่กราบพระพระที่ไหน ตอบหลานไม่ได้ นะ บุญนี่ก็ตอบไม่ได้ก็เพราะว่าเราไม่รู้จักบุญนั่นเอง ทำไปเพื่อทำกันไปเรื่อยๆไปอย่างนั้น อันนั้นเราเป็นพุทธบริษัทที่ฝึกหัดอันนี้อย่าให้มันหลง เหมือนผลไม้ในตะกร้าหลายๆชนิดก็ช่างมันเถอะ จะไปเทรวมกันเป็นกองๆเราก็ไม่หลงหรอก ผู้ศึกษาในธรรมะของพระพุทธเจ้าของเรารู้เรื่องตามความเป็นจริงแล้วไม่หลง มันจะเป็นไปยังไงก็ไม่หลง เหมือนเรารู้จักผลไม้นานาชนิดอารมณ์ตะกร้าเดียวกันมันจะทับกันอยู่ก็ช่างมันเถอะ เรารู้มันชัดเจนแล้วผลอะไรต่ออะไรเรารู้เราชี้ถูกทั้งนั้นแหละ ถ้าเราเข้าใจในธรรมะของหลักพุทธศาสนาแล้วก็อย่างนั้นใครจะพูดกันไปตรงไหนก็ช่างมันเถอะนะ เรารู้จักอยู่แล้วในทางพุทธศาสนามันก็ผลไม้ มันจะทับกันอยู่กี่ชั้นก็ช่างมันเถอะเรารู้ว่าผลเงาะเป็นเงาะผลลำไยเป็นลำไยลังสาดมันเป็นลังสาดมันไม่หลงอย่างนั้น อันนี้สูตรธรรมะของพระพุทธเจ้าตรัสสอนมาเพื่อไม่ให้หลงอย่างนั้นไม่หลง ถึงแม้ได้ความดีมาก็ยังไม่หลงดีอีก ถึงมีความชั่วมันเกิดขึ้นมาก็ยังไม่หลงชั่วอีก นะ มันรู้ไปถึงขนาดนั้น แต่พระพุทธเจ้าของเราท่านสอนให้รู้จักข้อประพฤติปฏิบัติ ในใจของเจ้าของ ไอ้ความเป็นจริงการประพฤติปฏิบัตินี่ไอ้ความรู้อันนี้ ไอ้มันเกิดจากจิตบริสุทธิ์นั่นอย่างหนึ่งมันเกิดด้วยสัญญานั่นอย่างหนึ่ง มันต่างกันหลาย นี่มันเอาเข้ากันไม่ได้ มันของบริสุทธิ์กับของไม่บริสุทธิ์นี่มันเข้ากันไม่ได้ นี่ปนกันไม่ได้ ไอ้ธรรมะที่มันเกิดมาจากจิตนั่นน่ะ มันก็คล้ายๆกับเรียกว่าตาน้ำตาน้ำที่มันซึมซาบมามันแห้งไม่ได้มันไหลเพราะมันอยู่อย่างนั้น ไอ้ความรู้ตามสัญญาของเราที่มาคล้ายๆน้ำในโอ่ง หมดน้ำฝนก็แห้งเท่านั้นเนี่ยนี่ก็เป็นอย่างนี้ แต่เรื่องจิตของเราที่รู้ธรรมะที่บรรลุธรรมะ แต่ว่าคนเราทุกวันนี้ว่าบรรลุธรรมะยังก็กลัวแล้วเอ๊ะบางคำนี้มันสูงไปใช่ไหม นะ บรรลุธรรมะนี่มันสูงไปแท้ๆไม่ค่อยอยากจะพูดหรอกถ้าใครพูดแต่คนตะแคงในใจ ธรรมะ เนี่ยลองไปพูดเนี่ยกลับไปว่าฉัน